ในบทนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงพื้นฐานการลงทุนนั่นเองค่ะ ถ้าเราเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยแล้วเรามีไอเดียเจ๋งๆ แล้วเราก็ต้องการเงินทุน ที่ที่เราจะไปไม่ใช่ธนาคารแน่นอนค่ะ เพราะว่าธนาคารเนี่ยอาจจะไม่ support ไอเดียหลุดโลกของเราก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือการไปหานักลงทุนที่เหมาะสมสำหรับสตาร์ทอัพนั่นเองค่ะ ที่ที่เขาทำกันเนี่ยก็คือการไป pitch ไอเดียให้นักลงทุนฟัง ซึ่งถ้าไอเดียของเราเนี่ยมันเจ๋ง มันหลุดโลก และช่วยแก้ปัญหาให้คนหมู่มากได้เนี่ย นักลงทุนก็จะสนใจให้เงินลงทุนกับเรามาก้อนหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะไปผลิตสินค้าหรือบริการนั้นๆ ให้ออกมาสู่ตลาด แล้วก็ให้เราฝันของเรากลายเป็นจริงขึ้นมาค่ะ และนักลงทุนจะได้อะไรจากการลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพใช่ไหมคะ นักลงทุนเนี่ยก็จะเข้าไปถือหุ้นส่วนหนึ่งของบริษัทสตาร์ทอัพนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บรายได้ส่วนแบ่งในอนาคตของสตาร์ทอัพนั่นเองค่ะ และตัวสตาร์ทอัพเองเนี่ยค่ะก็มีหลาย stage ค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือการ bootstrap นั่นก็คือ founder มักจะใช้เงินของตัวเองในการลงทุนในธุรกิจของตัวเองนะคะแล้วก็ใช้เงินที่ได้รับมาจากธุรกิจเนี่ยหมุนเวียนไปเรื่อยๆ สอง ค่ะ ระดับ pre-seed ก็คือโตขึ้นมาจาก bootstrap ขึ้นมาอีกนิดนึง อาจจะได้รับเงินลงทุนก้อนแรกแล้วจาก angel investor สาม Seed stage ค่ะ ก็คือ stage ที่ได้รับเงินลงทุนในจำนวนมาก ๆ เป็นครั้งแรก แล้วก็ต่อด้วย Series A Series B Series C ไปเรื่อย ๆ จนถึงอาจจะเป็น Series F หรือ G เลยก็ได้ค่ะ เหมือนกับ Startup ค่ะ นักลงทุนก็มีหลาย stage เช่นกัน ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ หนึ่ง Angel Investor นั่นก็คือนักลงทุน Individual เขาก็คือเหมือนคนทั่ว ๆ ไปเหมือนเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาเป็นนางฟ้า เพราะว่าเขาเนี่ยใจดีเอาเงินลงทุนมาลงทุนในบริษัทเรา ซึ่ง Angel Investor ค่ะ เขามักจะลงทุนในธุรกิจเริ่มต้นใหม่ ๆ เลย อาจจะมีแค่ไอเดีย แต่ยังไม่มีธุรกิจหรือ Product อะไรในตลาดจริงก็เป็นไปได้นะคะ และ สอง นักลงทุนแบบ Venture Capital ก็คือนักลงทุนระดับกองทุน ซึ่งเขาเนี่ยก็จะไม่อยากลงทุนในธุรกิจที่มีแค่ไอเดีย เขาจะชอบลงทุนในธุรกิจที่มี Product หรือ Service จริง ๆ ในตลาดแล้ว ซึ่งพวกนี้ค่ะก็จะมีความป๋ามากกว่า Angel Investor เยอะเลย ทราบแล้วนะคะว่าควรจะไปหานักลงทุนประเภทใด